这不是什么珀莱雅吗？欧莱雅吧？
欧莱雅的欧不是在前面吗？为啥它的来在前面？
<laughs> 小胖，你跟蜥蜴结婚吧。哦，你跟你跟你小胖，你跟那个啊呃马哥结婚吧，行。
我请你，我请我请你，让八个啊，让八哥请你们喝网红酸奶吗？
结婚你哪里有网红酸奶？
特别好。
好喝吗？
我我也不知道这个。
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับแพรอีกแล้วนะคะ ในแพรจังเล่าเรื่อง คุณจะรู้สึกอย่างไร หากในขณะที่กำลังรับชมการถ่ายทอดสด กลับมีคนถูกทำให้ต้องตายอย่างทรมาน และเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดทรมานนั้น ก็ได้แทรกเข้ามาในไลฟ์สดที่คุณกำลังชมอยู่ด้วย เหยื่อในเรื่องนี้เขาคือบล็อกเกอร์ ด้านอาหารและการท่องเที่ยวชาวจีน ชื่อของเขาก็คือนายจางโซจัง ซึ่งเขาเองก็คงไม่คาดคิดมาก่อนว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวเขาเอง แล้วทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นได้ มันเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ เราไปรับฟังเรื่องราวของเขากันเลยค่ะ นายจางโซจัง วัย ยี่สิบ ปีเศษ เขาเป็นคนที่หลงใหลในรสชาติของอาหารอย่างแท้จริง ความรู้สึกและรสสัมผัสของลิ้น เป็นสิ่งที่เขารัก และเขายังชื่นชอบการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ ด้วยการไปเยี่ยมชมสถานที่ใหม่ๆ เพื่อสัมผัสกับทัศนียภาพที่งดงามและรสชาติความอร่อยของอาหารในท้องถิ่นนั้นๆด้วย จางเขามีความเชื่อว่าอาหารสามารถบอกเล่าเรื่องราวต่างๆได้ อาหารสำหรับเขาไม่ใช่แค่เพียงสิ่งที่ทำให้อิ่มท้อง แต่มันยังเป็นประตูที่เปิดออกไปสู่วัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของสถานที่นั้นๆอีกด้วย จางเขาเกิดที่ประเทศจีน ตอนที่จางอายุ ยี่สิบ ปี เขาเริ่มอยากจะพบอะไรใหม่ๆ อะไรที่แตกต่างออกไปจากที่เป็นอยู่เขาอยากออกไปสำรวจสิ่งที่ยังไม่เคยเห็น จางเขาทำงานอย่างหนักในการเก็บเงิน เพื่อที่จะไปสู่เป้าหมาย และเมื่อเขาหาเงินได้มากพอ จางก็ได้เริ่มทำความฝันให้เป็นความจริง เขาเก็บกระเป๋าและบอกลาครอบครัวรวมถึงเพื่อนๆ เพื่อจะออกเดินทางไปยังจุดหมายแรกก็คือ ทวีปแอฟริกา จางเดินทางไปทั่วแอฟริกา ในตอนนั้นเขารู้สึกตกหลุมรักที่นี่ เขาคิดว่าแม้ตัวเองจะแตกต่างกับคนพื้นที่ แต่เขากลับรู้สึกว่าที่นี่คือบ้านเกิดอีกหลังหนึ่งของเขา ด้วยเหตุนี้จางจึงอยู่ที่นี่นานกว่ากำหนดที่เขาตั้งใจไว้ เพื่อจะค้นหาความรู้สึกภายในใจว่าเขาหลงรักที่นี่ได้อย่างไร แม้เขาจะชื่นชอบทุกประเทศที่อยู่ในทวีปนี้ และอีกหลายประเทศที่จางเคยไป แต่ประเทศที่เขาชื่นชอบเป็นพิเศษก็คือประเทศแซมเบีย เขาติดใจในรสอาหาร ผู้คน และบรรยากาศในประเทศนี้ เขาคิดว่าเขาไม่สามารถจะจากที่นี่ไป สัญชาตญาณอะไรบางอย่างทำให้เขาตัดสินใจตั้งถิ่นฐานอยู่ในแซมเบีย เขาไม่รู้ว่าอะไรที่ทำให้เขาตัดสินใจแบบนั้น แต่เขาตัดสินใจไปแล้วว่าเขาจะอยู่ที่นี่ และจะคอยค้นหาว่าแรงดึงดูดที่ว่านั้นคืออะไร และไม่นานเขาก็ได้พบรักกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่ามาร์กาเร็ต และในตอนนี้นี่เองที่เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่ามาร์กาเร็ตก็คือแรงดึงดูดที่ทำให้เขาไม่อยากจากที่นี่ไปนั่นเอง ทั้งคู่เริ่มจากการเป็นเพื่อน แต่เมื่อเวลาผ่านไปไม่นาน จางก็เริ่มรู้สึกดีต่อมาร์กาเร็ตมากขึ้น ความรู้สึกนี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับจางมาก่อน จนกระทั่งในเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จางก็พร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับเธอ โดยเขาได้ขอเธอแต่งงาน จางตั้งตารอวันที่จะได้ใช้ชีวิตร่วมกับมาร์กาเร็ตตลอดไป แต่มันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย เพราะวันนั้นจะไม่มีวันมาถึงสำหรับจาง ในตอนที่จางได้พบกับมาร์กาเร็ตนั้น เขายังเป็นเพียงแค่คนธรรมดาที่ยังไม่ได้เป็นบล็อกเกอร์ชื่อดัง ในตอนนั้นเขาเริ่มสำรวจภูมิประเทศที่สวยงามอย่างแซมเบีย รวมถึงรสชาติอาหารแสนอร่อย เขาเริ่มคิดว่าสิ่งที่เขาพบเจอมานั้น มันช่างแตกต่างจากที่ใดๆบนโลก และเขาอยากจะแบ่งปันเรื่องราวเหล่านี้ เขาอยากแสดงให้คนอื่นๆเห็น ถึงการผจญภัยในแต่ละวันของประเทศแซมเบีย เขาสร้างบัญชีในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอย่าง TikTok และตั้งชื่อโดยการใช้คำที่ฟังแล้วติดหูว่า Fatty Go to Africa จางเขาเริ่มเผยแพร่เรื่องราวเกี่ยวกับสถานที่ที่สวยงาม อาหารและวัฒนธรรม ให้ผู้ติดตามของเขาใน TikTok ได้รับชม จางและมาร์กาเร็ตช่วยกันนำพาผู้คนเข้าสู่ตลาด และร้านอาหารในแซมเบีย ผ่านแพลตฟอร์ม TikTok วิดีโอง่ายๆอย่างการช่วยกันซื้ออาหาร ซื้อเครื่องเทศท้องถิ่น หรือขนมหวาน จางถ่ายทำทุกขั้นตอนเพื่อแบ่งปันเรื่องราวลงใน TikTok และไม่นานวิดีโอที่สนุกสนานก็เริ่มมีผู้ติดตาม จากงานอดิเรกที่ทำเพียงแค่สนุกสนาน กับสร้างปริมาณการรับชม และผู้ติดตามนับล้าน เมื่อจางรู้ตัวอีกทีก็พบว่า เขามีผู้ติดตามถึง ห้า ล้านคน ฐานแฟนคลับจำนวนมาก ส่วนใหญ่เป็นคนจากประเทศจีน เช่นเดียวกับจาง ผู้คนที่ติดตามส่วนใหญ่ก็มักจะมีความฝันที่จะได้ออกเดินทางท่องโลก และได้ชิมอาหารต่างๆเหมือนจาง และผู้ติดตามยังสัมผัสได้ถึงท่าทางที่อ่อนโยน ความมีอารมณ์ขันของจาง รวมทั้งเรื่องราวความรักของเขากับมาร์กาเร็ต ชีวิตของจางเปลี่ยนไปเมื่อเขามีผู้ติดตามถึง ห้า ล้านคน เพื่อตอบสนองต่อผู้ติดตาม จางต้องทำให้ช่องของเขาดีขึ้น และต้องเผยแพร่เนื้อหาเร็วขึ้น เพื่อทำเงินให้มาก จางจึงเพิ่มเวลาและจำนวนครั้งในการสตรีมสดให้มากขึ้น โดยเขาได้จ้างทีมงานเพื่อตอบสนองต่อผู้ชม และเนื่องจากในแอฟริกามีชุมชนคนหนุ่มสาวชาวจีนอาศัยอยู่บ้าง ซึ่งบางคนก็มีชื่อเสียงในโลกโซเชียลอยู่บ้างแล้ว จางจึงตัดสินใจร่วมมือกับเพื่อนร่วมชาติเหล่านี้สร้างผลงาน โดยมีจางเป็นผู้ถ่ายทอดเนื้อหา และในตอนนี้เองที่จางได้พบกับเฟงเซงยุง ซึ่งเฟงเขาก็เป็นบล็อกเกอร์ด้วยเช่นกัน เฟงอายุ สามสิบเจ็ด ปี เขามีบัญชี TikTok ชื่อว่า อายัน for Around the World จางและเฟงดูเหมือนจะเข้าขากันในเรื่องงาน พวกเขาทั้งคู่มีความสนใจร่วมกันก็คือ การเผยแพร่เนื้อหาที่สนุกสนานออกไปให้ชาวโลกรับรู้ และดูเหมือนว่าทั้งคู่จะเป็นคู่หูที่ดูสมบูรณ์แบบในการทำงานร่วมกัน แต่สำหรับเฟงกับทีมงานคนอื่นๆ กลับดูเข้ากันไม่ค่อยได้ สมาชิกคนอื่นๆคิดว่าโพสต์ใน TikTok ของเฟงนั้นดูน่าเบื่อและไม่น่าดู ทีมงานคนอื่นๆยังคิดว่าเนื้อหาที่เฟงสร้างขึ้นมาแปลกแยกออกจากกลุ่ม แต่จางก็ไม่ได้ใส่ใจว่าใครจะมองเฟงอย่างไร ถ้าหากมองผิวเผินก็จะเห็นว่าจางและเฟงดูคล้ายๆกัน แต่ในความเป็นจริงแล้ว พวกเขาแทบไม่มีอะไรเหมือนกันเลย คลิป TikTok ของจางนั้นดูสนุกสนาน แต่คลิปของเฟงไม่ใช่แบบนั้น มันค่อนข้างดูอึดอัดไปบ้าง และภายในเวลาต่อมา มันก็เริ่มส่งผลกระทบถึงคนดูของเฟง ในขณะที่ผู้ติดตามของจางยังคงเหนียวแน่น แต่ผู้ติดตามของเฟงก็เริ่มน้อยลง และเฟงก็ไม่ได้พยายามที่จะรักษาฐานคนดูเอาไว้ด้วย เพจของเฟงมีคนติดตามน้อยลงไปมาก ต่างจากผู้ติดตามของจาง และนั่นมันจึงเป็นจุดเริ่มต้นของความเกลียดชัง ภายในจิตใจของเฟง เริ่มมีความอิจฉาริษยา เมื่อมาถึงจุดนี้ เฟงเขาก็ไม่สามารถเข้ากับใครได้เลยในทีม จนจางเริ่มสังเกตเห็น และเขาได้ลงมือทำอะไรบางอย่าง เพื่อรักษาทีมไว้ จางจำเป็นต้องให้เฟงออกจากกลุ่มไป ในตอนแรกก็ดูเหมือนว่าเฟงจะรับได้ที่ถูกให้ออกจากกลุ่ม ซึ่งณตอนนั้นระหว่างจางกับเฟงก็ไม่มีเรื่องบาดหมางอะไรกัน พวกเขายังคงคุยกันปกติ เฟงเข้าใจดีว่าทำไมเขาถึงต้องออกจากกลุ่ม ทางด้านจางเขาก็ยังคงมุ่งมั่นในการทำช่องอย่างต่อเนื่อง สร้างเนื้อหาใหม่ๆ ด้วยการเดินทางไปทั่วโลก และใช้เวลาส่วนใหญ่ในประเทศเนปาลและแซมเบีย เพื่อผลิตผลงาน ในขณะที่จำนวนบัญชีผู้ติดตามช่อง TikTok ของจางก็ยังคงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และคงจะไม่มีอะไรที่จะมาหยุดยั้งตัวเลขเหล่านี้ได้ ทุกอย่างดูเหมือนจะดำเนินไปด้วยดี แต่ทว่าต่อจากนี้ไปกำลังจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น โดยที่จางเองเขาก็ไม่อาจรู้ตัวได้ ในปี สองพันยี่สิบสอง หรือปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความสัมพันธ์ของจางและเฟงก็ต้องมาถึงจุดเปลี่ยน เมื่อเฟงเขาเริ่มคิดถึงเรื่องการแก้แค้น การแก้แค้นที่นำไปสู่ความตาย มันเริ่มขึ้นเมื่อเฟงรู้ว่าจางมีกำหนดการจะกลับบ้านที่ประเทศจีน แต่ในตอนนั้นก็ยังไม่แน่ชัดถึงเหตุผลที่จางกลับบ้าน แต่หลายคนคิดว่าจางต้องการจะกลับไปเยี่ยมครอบครัว รวมถึงเพื่อนๆ เมื่อเฟงรู้ว่าจางจะกลับไปยังประเทศจีน เขาจึงได้ไปหาจาง และยื่นเงินจำนวน หนึ่งหมื่น หยวน หรือประมาณ สี่หมื่นแปดพัน บาทให้จาง เพื่อให้จางใช้เงินจำนวนนี้ซื้อ ไอโฟน จากประเทศจีนมาให้เขา แต่หลังจากที่จางกลับมาจากประเทศจีนแล้ว เขากลับไม่ได้ซื้อ ไอโฟน มาให้เฟง และไม่ได้คืนเงินจำนวนนั้นให้แก่เฟงด้วย แต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแค่คำกล่าวอ้างของเฟงฝ่ายเดียว ซึ่งเขาก็ผูกใจเจ็บกับเรื่องนี้ จนกระทั่งวันหนึ่ง เฟงได้ปล่อยคลิปและเริ่มพูดเรื่องราวที่จางได้กระทำกับเขา คำกล่าวอ้างนั้นแม้จะไม่รู้ว่าเป็นจริงหรือไม่ แต่นั่นก็ย่อมส่งผลให้ผู้ติดตามบางคน เริ่มคิดและเชื่อตาม แม้ก่อนหน้านี้ภาพลักษณ์ของจางจะเป็นคนตลกซื่อๆใสๆ แต่เมื่อคนดูมาได้ยินอะไรในด้านลบเกี่ยวกับตัวของจางที่ถูกเฟงกล่าวโทษว่าจางทำทุกอย่างเพื่อธุรกิจและจำนวนเงินเท่านั้น ในเมื่อมีคำกล่าวอ้างเช่นนี้ออกมาจากอดีตเพื่อนร่วมทีม คนฟังก็ชักเริ่มเปลี่ยนมุมมอง เริ่มคิดตามว่านั่นใช่ตัวตนจริงๆของจางหรือไม่ บางคนคิดว่าจางอาจจะแสร้งทำเป็นตลก ทำตัวเองให้ดูน่ารักน่าติดตาม และอีกประเด็นหนึ่งก็คือ เฟงเป็นที่รู้จักน้อยกว่าจาง ซึ่งทำให้คิดไปถึงนิทานเรื่อง เดวิดผู้อาจหาญสู้กับยักษ์โกไลเอท ซึ่งเปรียบเทียบเหมือนกับว่าจางเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังมาก แต่คิดจะเอาเปรียบเฟงที่ยังไม่มีชื่อเสียงมากนัก เพราะมีจำนวนผู้ติดตามที่น้อยกว่า มาถึงจุดนี้จางเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเฟงไม่ใช่เพื่อนคนเดิมของเขาอีกต่อไป แต่กระนั้นเขาก็ยังคงปล่อยให้เฟงทำคลิปต่อไป โดยไม่สนใจที่จะโต้ตอบ แต่ยิ่งจางเงียบ มันก็ยิ่งทำให้คลิปวิดีโอของเฟงกลับได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้น ดังนั้นจางจึงตัดสินใจตอบโต้เรื่องราวที่เฟงกล่าวอ้างไว้ทั้งหมด แต่เนื่องจากวิดีโอของจางถูกลบออก เราจึงไม่รู้ว่าจางได้พูดอะไรออกไปบ้าง และเขาปฏิเสธข้อกล่าวหานั้นอย่างไร แต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้จากจางก็คือ เฟงไม่เคยให้เงินจางไปซื้อโทรศัพท์เลย ใครกันที่พูดเท็จ และใครกันที่ลบวิดีโอนั้นออกไป หลายคนคิดว่าเป็นเฟง แต่จากการตรวจสอบดูแล้วปรากฏว่าไม่ใช่เฟงที่เป็นคนลบวิดีโอนั้น และเฟงเขาก็ยังคงกล่าวหาจางอย่างต่อเนื่อง เขายังคงยืนยันว่าได้มอบเงินจำนวน หนึ่งหมื่น หยวน ให้จางไปซื้อโทรศัพท์จริงๆ แต่กลับไม่ได้โทรศัพท์ ส่วนทางด้านจางเองก็ยังคงโต้เถียงถึงเรื่องเงินนั้นว่ามันไม่เป็นความจริง และยิ่งเมื่อเวลาผ่านไป เฟงก็เริ่มหาเรื่องใส่ร้ายจางอย่างรุนแรงมากขึ้น ครั้งแล้วครั้งเล่า เป็นเรื่องที่น่าสงสัยว่ามาถึงตอนนี้แล้ว เฟงเขาต้องการอะไรจากจางกันแน่ แต่จางก็ทำเป็นนิ่งเฉยต่อเรื่องนี้ ในคลิปวิดีโอหนึ่ง เฟงอ้างว่าจางเคยส่งพัสดุติดเชื้อโควิดไปให้เขาที่บ้าน แต่เขาก็กองมันทิ้งไว้อย่างนั้น ส่วนอีกคลิปหนึ่ง เฟงก็พูดว่าจางได้ส่งคนไปทำลายพัสดุนั้นด้วย อย่างไรก็ตาม สิ่งหนึ่งที่ผู้ติดตามคิดเหมือนเหมือนกันก็คือ เฟงไม่เคยมีหลักฐานจากคำกล่าวอ้างใดๆ ที่เขาเคยพูดมาเลย ผู้คนเริ่มสงสัยในคำพูดเหล่านั้น แต่สำหรับเฟง เขาคิดว่าผู้ติดตามจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้นไม่สำคัญ เพราะเขาได้พร่ำบอกกับตัวเองมาตลอดว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่างกับเรื่องที่จางได้ทำไว้กับเขา ต่อมาในวันที่ สี่ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดูเหมือนจะเป็นวันเริ่มต้นทำงานตามปกติของจาง และเพื่อนๆทีมงานของเขา พวกเขาเดินทางไปประเทศเนปาล ประเทศที่ขึ้นชื่อในเรื่องวัฒนธรรมอันหลากหลาย สภาพแวดล้อมที่เงียบสงบ และธรรมชาติที่สวยงาม ผู้คนมากมายจากทั่วทุกมุมโลก เดินทางมายังประเทศเนปาล เพื่อสัมผัสกับความมหัศจรรย์ที่อยู่ลึกเข้าไปในเทือกเขาหิมาลัย สิ่งที่ดึงดูดผู้คนให้มาที่นี่ก็คือ เมืองกาฐมัณฑุ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของเนปาล จึงไม่น่าแปลกใจที่จางมาที่นี่ ในขณะที่ทีมงานของจางกำลังเดินสำรวจทั่วเนปาล เมื่อเฟงรู้เข้าก็ทำให้เขารู้สึกเดือดดาล และพยายามคิดหาวิธีต่างๆ เพื่อทวงคืนจาง ซึ่งจางเขาไม่เคยรู้มาก่อนว่า ความเครียดแค้นที่เฟงมีต่อเขานั้น มันช่างมากมายเพียงใด แล้ววันนั้นก็มาถึง จางและเพื่อนๆทีมงานได้ออกไปเดินตามตลาดเหมือนวันปกติทั่วไป เพื่อนคนหนึ่งบอกกับจางว่า ตอนนี้เฟงอยู่ที่เนปาล และอยู่ในเมืองเดียวกับพวกเขา เมื่อจางได้ยินดังนั้น เขาก็พูดขึ้นมาว่า ฉันจะไปหาแก และจะซัดแกให้น่วมเลย ซึ่งนั่นก็เป็นเพียงแค่คำพูดเล่นสนุกๆของจาง เขาไม่ได้คิดว่าจะไปตามหาเฟงจริงๆอย่างที่พูด เฟงเก็บซ่อนความเกลียดชังจางมานานแล้ว แต่เขาไม่เคยเข้าถึงตัวจางได้เลย เพราะส่วนใหญ่จางมักจะอยู่กันเป็นกลุ่ม แต่แล้วในวันนั้น
这不是什么欧莱雅、
ขณะที่จาง
欧莱雅吧？
เริ่มถ่ายทอดสดผ่าน TikTok เฟงเขาก็เริ่มมองเห็นโอกาสทันที
欧莱雅购物在商场，
และการถ่ายทอดสดในครั้งนี้แหละ
拿欧莱来
ที่เขาจะทำให้โลกออนไลน์ต้องตกตะลึง
<laughs>
ในตอนเช้าวันนั้น มันเป็นการถ่ายทอดสดการเดินตลาด
小芳，你跟十一结婚吧？哦，你跟你跟
ในท่าทาง สบายๆของจางและกลุ่มเพื่อน
你小芳，你跟那个
พวกเขาไม่รู้เลยว่า
啊呃妈个结婚吧？
ได้มีคนแอบย่องตามมา
平安。
คนคนนั้นถือมีดอยู่ในมือ พร้อมกับความโกรธแค้น
结婚。
เฟรงได้ติดตามการถ่ายทอดสดของพวกเขาอย่างใกล้ชิด และรอจังหวะจู่โจม เมื่อได้โอกาส
哪有我喝呢？
ในตอนที่ผู้คนไม่ค่อยพลุกพล่าน เฟงเขาได้พุ่งตัวเข้าไป
好喝吗？
พร้อมกับเสียบปลายมีด แทงไปยังกลางหลังของจางหลายครั้ง ที่หน้าท้องอีกหลายครั้ง และจางยังถูกแทงที่ศีรษะอีกด้วย เพื่อนคนหนึ่งของจางก็ถูกเฟงใช้มีดแทงเข้าไปที่ท้องหลายครั้งเช่นกัน เนื่องจากเขาพยายามจะเข้ามาช่วยจางนั่นเอง คนอื่นๆที่เห็นเหตุการณ์ด้วยความตกใจกลัวจึงต่างพากันวิ่งหนี จางฟุบตัวลงกลางถนน พร้อมเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด รวมทั้งเสียงกรีดร้องของผู้คนที่แทรกเข้าไปในวิดีโอไลฟ์สด แต่หลังจากนั้นหน้าจอถ่ายทอดสดก็ดับลง ผู้คนทั้งตลาดต่างพากันวิ่งหนีกระเจิดกระเจิง หลายคนวิ่งหนีเอาชีวิตรอด เสียงกรีดร้องดังลั่นถนน หลายคนเริ่มหวาดกลัว แต่ก็ยังมีบางคนหยิบโทรศัพท์มาถ่ายภาพความน่าสยดสยองนี้ไว้ ภาพที่จางนอนอยู่บนพื้นถนน ในสภาพที่ยังหายใจรวยรินด้วยความเจ็บปวด และเขาก็เริ่มไอออกมาเป็นเลือด เลือดที่บริเวณท้องของเขาไหลไม่หยุด จนเขาต้องเอามือกุมท้องไว้ จางพยายามชี้ไปที่โทรศัพท์ เพื่อให้คนโทรขอความช่วยเหลือ แต่กลับไม่มีใครมาช่วยเขาเลย ในขณะเกิดเหตุ เฟงไม่ได้หนีไปไหน เขายังคงอยู่ เพื่อเฝ้าดูจางนอนตายบนพื้นอย่างช้าๆ และเขายังตะโกนด่าสาปแช่งจาง เป็นภาษาจีนอีกด้วย ตอนนี้ทุกอย่างช่างดูมืดมนสำหรับจางจริงๆ ต่อมาไม่นานเพื่อนคนหนึ่งที่วิ่งหนีไปก่อนหน้านี้ เขาได้พาหน่วยกู้ภัยกลับมาด้วย แต่ดูเหมือนว่ามันจะสายเกินไปแล้วสำหรับจาง แม้ต่อมาเขาจะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล แต่เนื่องจากเขาเสียเลือดมาก และอวัยวะสำคัญของเขาก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักจากการถูกแทง จางเขาได้เสียชีวิตลงในเย็นวันเดียวกันนั้นเอง วันที่ สี่ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การเดินทางท่องโลกของจางได้มาถึงจุดสิ้นสุดที่เลวร้ายของเขา จุดจบที่แสนจะเจ็บปวดก่อนจะสิ้นใจ สำหรับเฟงนั้น เขาถือว่าตนเองทำในสิ่งที่ตั้งใจไว้ได้สำเร็จ เมื่อตำรวจเข้าจับกุม เขาจึงยอมมอบตัวแต่โดยดี แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันยังมีอะไรมากไปกว่านั้นหรือ เพราะในตอนที่เฟงตะโกนสาปแช่งจางก่อนตายนั้น มันแสดงถึงความไม่รู้สึกสำนึกของเฟงอย่างเห็นได้ชัดกับสิ่งที่เขาได้กระทำลงไป เฟงเขากลับรู้สึกภูมิใจที่ได้แก้แค้นในสิ่งที่จางเคยทำกับเขา ต่อมาจะรายงานข่าวที่รู้เกี่ยวกับเฟงก็คือ เขานอนสมอยู่ในคุกเพื่อชดใช้ความผิดที่เขาก่อ แต่ว่าในช่วงปลายเดือนธันวาคมของปีเดียวกัน ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า มีคนเห็นบัญชี TikTok ชื่อเดียวกันกับเฟงปรากฏขึ้น แต่มันก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าเป็นตัวเฟงจริงหรือไม่ หรืออาจจะเป็นใครก็ตามที่พยายามใช้โศกนาฏกรรมในครั้งนั้นเพื่อเรียกผู้ติดตาม ซึ่งเราไม่มีทางรู้ นี่อาจหมายความว่าเฟงออกมาจากคุกแล้วหรือ มีคำถามมากมายในโลกออนไลน์ แต่ก็ไร้ซึ่งคำตอบ หลายคนต่างกังวลกันว่า เฟงเขาอาจจะถูกปล่อยตัว หากเขาอ้างว่านั่นเป็นการป้องกันตัว แต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไป เรื่องราวทุกอย่างก็เริ่มกระจ่าง ปลายเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีนี้ ซึ่งทำให้ผู้ติดตามความเคลื่อนไหวคลายความกังวลใจลงไปได้ในที่สุด นั่นก็คือข้อความที่ว่าเฟงยังอยู่ในคุก ด้วยโทษจำคุก ยี่สิบห้า ปี แต่ไม่ว่าโทษจำคุกนั้นจะยาวนานเท่าไหร่ มันก็ไม่สามารถทำให้จางกลับมามีชีวิตอีกครั้งได้ ไม่สามารถทำให้จางได้กลับมาทำงาน และอยู่กับครอบครัวที่เขารักได้อีกต่อไป วิดีโอ TikTok คลิปสุดท้ายนั้น มันยากที่จะจินตนาการถึงความโศกเศร้า ความรู้สึกหลังจากที่สูญเสียเขาไปของครอบครัวจาง เรื่องราวน่าเศร้าทั้งหมดนี้เกิดจากความอิจฉาริษยา และมันช่างน่าเศร้าสลดมากขึ้นอีก เมื่อคิดถึงว่าเฟงนั้นเขาเคยได้รับการสนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่างจากจาง เป็นเรื่องราวความเอื้ออาทรและความรัก ซึ่งจางได้มอบให้ใครคนหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วก็ได้กลับมาทำร้ายตัวเขาเอง เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปได้นะคะขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ